ละใกล้เวลาที่จะสิ้นปีเต็มที่ละ
ครับ
พี่น้องก็ถามมาว่ามุสลิมร่วมงานปีใหม่ได้ไหม คือตามองค์กรตามหน่วยงานต่างๆเนี่ยคือบางที่เขาก็จะจัดงานก่อนที่จะปีใหม่จะเกิดขึ้นอาจจะเป็น30หรือ29หรือเพราะว่าวันที่31วันหยุดวันที่ 1คือวันหยุด
อืม อืม
เขาก็จะจัดก่อน
อืม
หรือจัดวันทีหลังถามว่ามุสลิมเนี่ยก็อยู่ในหน่วยงานนั้น ไปร่วมได้ไหม
เนื่ องในโอกาสอะไรอ่ะ เป็นงานบริษัทหรืองานเฉลิมฉลองปีใหม่
งานเฉลิมฉลองปีใหม่จัดโดยบริษัท
ก็งานเฉลิมฉลองคือสืบเนื่องมาจากการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ล่ะ เป็นงานเฉลิมฉลองอย่างนี้มันก็ ถึงแม้ว่าจะจัดก่อนวันหนึ่ง
หรือจัดหลัง
หรือจัดหลังวันหนึ่งแต่เหตุก็คืออันเนื่องมาจากการ เฉลิมฉลอง
ครับ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปีอะไร ปีคริสต์ศักราช
ครับ
ใช่ปะ
ใช่
เพราะว่าส่วนเมืองไทยของเราก็ไปนับเอานั่นแหละ
เอาอย่างเขาด้วย
อย่างเขาด้วยจริงๆแล้วปีใหม่ของไทยก็คือเมษาช่วงสงกรานต์
สงกรานต์
คนไทยก็ไปแห่แหนตามฝรั่งมังค่าอะไรไปด้วยก็ ไปบรรจบพบกันตรงนั้นพอดีแต่ถามว่าในอิสลามของเราเนี่ย ของเรามีนับปีไหม
มี
มีปีฮิจเราะห์ศักราช
ครับ
ใช่ป่ะก็มี12เดือนเหมือนกันแต่ว่าระยะเวลามันเหลื่อมมันต่างกัน
มัน ครับ
เพราะว่าของเราเนี่ยนับมุฮัรรอมซอฟัรรอบินอาวารรอบิอุซานีญะมาดะนูลาญะมาดะซานีรอยับชะบารอมฎอนชะวานซุลกอดะฮ์ซุลฮิญญะห์12เดือนเหมือนกันเมื่อครบ12เดือนแล้ว มันจะขึ้นปีใหม่ฮิจเราะห์ศักราชถามว่าเราจัดเฉลิมฉลอง อย่างฮิจเราะห์ของเราเนี่ยได้ไหมฉลองส่งท้ายปีฮิจเราะห์ศักราชต้อนรับปีฮิจเราะห์ศักราช
ฮิจเราะห์ศักราชใหม่
ได้ไหม
ไม่มี
แล้วอิสลามนี่จะมาเปลี่ยนวันกันในตอนมักริบ
ครับ
เพราะงั้นไปจุดพลุกันตอนมักริบ
จุดก็ไม่ได้ เพราะว่าจะจุดได้ก็ต่อเมื่อต้องเห็นฮิลาล
นะ
ต้องเห็น ถ้าไม่เห็นก็
ก็ไปจุดพลุพอได้อันนั้นแล้วก็จุดพลุ
ครับ
ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่กันเราก็ไม่มีในอิสลามไม่มีถามว่าทำไมในอิสลามถึงไม่มีก็เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประกาศยกเลิกไปแล้ว ตอนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอพยพมาที่นครมะดีนะห์เนี่ย พวกยะฮูด ลายล้อมรอบนครมะดีนะห์เนี่ย ก็มีวันเฉลิมฉลอง
ของพวกเขา
สารพัดเลยมีวันอีด อย่างของเขาเนี่ยหลายอีดเลย คืออีดเนี่ย ความหมายของคำว่าอีดเนี่ยแปลว่า วันที่เวียนมาบรรจบแล้วเฉลิมฉลองนั่นคืออีดแต่ถ้าเวียนมาบรรจบแล้วก็มาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปนั่นไม่เรียกว่าอีด แต่ว่าถ้าเวียนมาบรรจบแล้วเฉลิมฉลองนั่นคือการจัดฉลองอีดอย่างอาจารย์อามีนเกิดวันที่เท่าไหร่
ครับ 14 พฤศจิกา
14 พฤศจิกาพอ14พฤศจิกามา แล้วปล่อยมันไป ก็ปกติ
ก็ปกติ
มาแล้วก็ปล่อยมันไปแล้วก็ปกติแล้วมันมาแล้วไปกี่รอบแล้วล่ะ
20กว่ารอบ
แน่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 เอา save ไว้ save ไว้กลัวจะแก่ แต่ถ้ามันมา14พฤศจิกามันมาแล้วพอทุกปีแล้วจัดเฉลิมฉลองเอา
ครับ ปักเทียน
ปักเทียนบนเค้กแล้วก็ตามนับจำนวนตามอายุแล้วก็เป่า
อายุ
Happy birthday to you
ครับ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ครับ
ผู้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 อะไร
แล้วก็ต้องอธิษฐานด้วย
อันนี้เขาเรียกว่า จัดอีดใช่ป่ะ
จัด ครับ
จัดอีด เพราะงั้นมันอีด วันมีละอีดวันเกิดอีดส่งท้าย
ปีเก่า
ปีเก่าต้อนรับปีใหม่อีดอะไรต่ออะไร เยอะแยะ วันอีดประจำเผ่าวันอีดอะไรต่ออะไรเยอะแยะพอนบีไปถึงที่นครมะดีนะห์นบีก็ประกาศยกเลิก
ครับ
พออิสลามไป กระจายที่นั่นแล้วนบีก็ประกาศยกเลิกนบีบอกอับดุลกุมุลลอฮ์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเปลี่ยนให้พวกเจ้าใหม่แล้วไอ้อีดต่างๆยกเลิกเหลือ
2 วัน
2อีดก็คืออีดิลฟิตรีกับอีดิลอัฎฮาวันที่เวียนมาบรรจบแล้วเฉลิมฉลองในอิสลามของเราก็มี2วันอีดิลฟิตรีกับ
อีดินอัดฮา อีดินอัดฮา
อีดิลอัฎฮาอย่างอีดิลอัฎฮานบีก็ว่ายังไงล่ะ อีดุนาอะห์ลัลอิสลามเป็นอีดของเราชาวอิสลาม เพราะงั้นเราเนี่ยเรามีอีดของเราเอง
ครับ
แต่เราไม่ค่อยให้ความสำคัญ แล้วเราก็จะไปให้ความสำคัญกับอีดของเขา เพราะงั้นส่งท้ายปีใหม่ต้อนรับปีเก่าคือมันคืออีดของเขาการเฉลิมฉลองเนี่ยของเขาแต่อย่างผมบอกว่าส่งท้ายฮิจเราะห์ศักราชเราก็ทำไม่ได้นะ
ครับ จะไปก๊อปปี้เขามาเห็นเขาจัดเราจะก๊อปปี้เอามาทำไม่ได้
และนี่ มันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คริสต์ศักราช แล้วเราจะไปยุ่งอะไรของเขาด้วยล่ะ ใช่ป่ะ
ครับ
จัดเฉลิมฉลองอะนะ แต่ถ้าสมมุติว่าอย่างนี้อาจารย์อามีน เพราะว่าช่วงนี้ มันเป็นช่วงหยุดยาวไง มันเป็นช่วงหยุดยาวโอ้โหนี่คนงาน นี่มันกลับกันไปหมดแล้วรั้งก็ไม่อยู่ เรามีงานเร่งงานด่วนอะไรจะให้มันทำมันไม่อยู่แล้วรั้งให้ตายมันก็ไม่อยู่แล้วมันก็กลับ ไปเฉลิมฉลองอะไรต่ออะไร
ของเขา
เห็นไหม เพราะนั้นว่าช่วงหยุดยาวเงี้ย หลายคนก็เลยถือโอกาส ไปเยี่ยม ญาติพี่น้อง หรือบางทีก็เอาพี่ๆน้องๆพอแต่งงานมีครอบครัวไปแล้วมันกระจายกันไปอยู่คนละทิศคนละทาง
ก็ช่วงนี้แหละ
วันอีดเนี่ยราชการเขาหยุดให้แค่ วัน
ครับ
2 วันเต็มที่ ใช่ปะ
ครับ
มันจังหวะที่จะไปรวมตัวกันญาติพี่น้องมันก็ไม่สะดวก แต่ช่วงนี้มันหยุดตั้งไหน หยุดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ล่ะ ควบรวมทั้งควบรวมปีเก่าตอน
ต้อนรับปีใหม่
ปีใหม่ด้วยมันหยุดควบรวมกันไปเลยมันหยุดหลายวันก็เลยถือโอกาสกลับไป เยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ พี่ๆน้องๆกลับไปแล้วก็ไปทำอะไรกินกัน
ครับ
ไปอะไรสั่งไปสังสรรค์กันได้ไหม
ได้
อ่ะมันจะไปลงล็อกเขาป่ะ
เปล่า
เปล่านะถ้าในกรณีอย่างนี้มันไม่เป็นไร มันวันสะดวกของเราที่เราจะไปพบ
ไปรวมกัน
เจอญาติพี่น้องไปทำอะไรกินกันไปเยี่ยม อะไรต่ออะไรไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาอย่างเงี้ยไม่เป็นไร
ครับ
แต่ถ้าไปเนื่องในโอกาส ไปจัดวิธีกรรมวิธีการอะไรอย่างของเขาอันนี้ไม่ได้อย่าไปยุ่ง
ครับผม